สวัสดีครับ นะครับ การพัฒนาโปรแกรมด้วยภาษา Visual Basic บทนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ validate ตัว Control ที่ชื่อว่า Combo Box นั่นเองนะ Combo Box เนี่ยมันจะเลือกได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้อง add ไปได้ นะให้เราตัวเลือก Control ขึ้นมาก่อนหนึ่งอัน ชื่อ Combo Box R เป็นเปล่าๆวิธีการคือผมจะ add เข้าไปอย่างนี้ คอมพิวเตอร์ แล้วก็ เกม สองอันพอ ปึ๊บ จะลองรันดู ปึ๊บ นี่อย่างนี้มี อันที่หนึ่งที่ผมจะ validate คือกำหนดให้มันเลือกอันแรกไว้เป็นอัตโนมัติเลย เมื่อฟอร์มนี้โหลดขึ้นมา มันจะติ๊กอย่างนี้ไว้ตลอด ทำไงครับ ฟอร์มโหลดใช่ไหมดับเบิลคลิกลงไปนี่ บอกว่า combo box 1 dot select index เท่ากับ 0 ถ้า 0 คือตัวแรกนะ ถ้าเป็นตัว 1 ก็คือตัวต่อไป ผมก็ run ปึ๊บเห็นไหมจะเลือกเข้าคอมพิวเตอร์ค้างไว้เลย ต่อไป อันที่ 2 เมื่อเรามีปุ่มแล้วเนี่ย เราจะดูค่ามัน นะคอมเมนต์ก่อน ดูค่าที่ มันเลือกไว้ว่า combo box เลือกอะไรไว้ เช่น ผมก็บอกว่า ง่ายๆครับ dot text ไง msg box combo box 1 dot text อย่างนี้ property ชื่อว่า text ปึ๊บ เลือกปั๊บปึ้ง คอมพิวเตอร์ผมเลือกใหม่ gaming ปึ้ง gaming เห็นไหม มันสามารถที่จะรับค่ามาเช็คได้ อย่างนี้ เป็นต้นเห็นไหม อันนี้คือวิธีการเล่นกับ combo box สมมติถ้าผมจะเพิ่มข้อมูลลงไปทำยังไงดีนะ ผมก็จะเพิ่มเป็น นับ1ถึง10กันแล้วกัน โดยเมื่อโหลดปั๊บก็เพิ่มลงไป ผมก็เลือกไว้ ใช่แล้วครับ for i add integer เท่ากับ1 to นะครับ 10แค่นี้แล้วก็ วิธีการเพิ่มเนี่ย อย่างนี้ครับ ชื่อ control combo box 1 dot อะไรครับ item นะเติม s ด้วย dot add s ผม add อะไร add i ลงไป i อย่างนี้ แค่นี้เอง นะลองรันปุ๊บ มาปุ๊บ add ลงไปละปุ๊บเห็นไหม นี่เห็นไหม2 8 10กดปั้ง10เลือก6ปั้ง6เลือกอย่างนี้ เห็นไหม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนของ combo box นะ ต่อไป ได้ละ เก็บไว้เก็บไว้ combo box อีกอันนึงที่เราสนใจกันก็คือเรื่องของ data grid view Data Grid View เนี่ย มันจะ อยู่ในส่วนของ Database ซะส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวผมก็จะขอยกไปเป็นเรื่องของ Database ก็แล้วกัน ในการเชื่อมต่อการแสดงข้อมูลการเลือกข้อมูล นะ Data Grid View เนี่ย เดี๋ยวผมจะยกยอดไปเรื่องของระบบฐานข้อมูลก็แล้วกัน ต่อไปที่เราสนใจก็คือเรื่องของ Date Picker เรามาดูกัน นี่เลยปึ๊บนี่ ก็ใช้ปุ่มนี้แหละปุ่มเดิมนี่แหละ ดูซิว่าวันนี้วันอะไร ถ้าเราอยากรู้วันที่ปัจจุบันเนี่ย เราไม่ต้องใช้ Date Picker ก็ได้ เราใช้นี่ครับ MSG box date oh sorry โทษที date dot now date dot now เนี่ยเป็นการบอกว่าเอาวันนี้ วันเดือนปีนี้ ว่ามาเลย นะครับ ปื้มลองก่อน ปั้งเห็นไหม วันที่26เดือน2วัน6เที่ยงคืนกว่านะโอ้โหผมอัดวิดีโอตั้งเที่ยงคืนกว่าเลยเนี่ย นะ เพื่อ นักศึกษาเลยเนี่ย ปึ๊กนี่55.4ละปึ้งจุด9ละเห็นไหม ก็จะได้วันเดือนปีปัจจุบัน อันนี้คือเรื่องของเดทเลยนะ ไม่เกี่ยวกับตัว date time picker ตัวนี้นะ ตัวนี้ผมก็จะเลือกแล้วก็แสดงค่ามา อย่างนี้ โอเค เรามาดูวิธีการกัน ผมนี่แหละ แล้วก็ง่ายๆ อ่านนะครับ msg box date time picker นี่เลย1 dot แล้วครับ text text ดูได้ก่อน คำว่า text เนี่ยคืออันเนี้ย ชื่อใน26กุมภา6เนี่ย นั่นแหละคือ text ลองดู มึงเห็นไหม26กุมภา6นี่แหละเป็น text นะ เป็น property ชื่อว่า text ต่อไป ผมไม่ต้องการเพิ่มแบบนี้ ผมจะเอาวันเดือนปีอ่ะ ไม่ได้เป็นภาษาไทยอ่ะ ผมก็อย่างนี้เลย date time picker 1 dot นะครับ dot อะไรเอ่ย dot value อย่างนี้ อ่ะฮะ run ปึ้ง เห็นไหมจะได้อย่างนี้มา สังเกตเลย สังเกตเลย เห็นไหม ผมเลือกมาปรึ๊ด28 ปึ้ง มา28 นี่ แต่ว่ามันจะมีเวลามาด้วย ไม่เอา ไม่เอาเวลานะ ผมจะไม่เอาเวลาเลยสักนิดเดียว ทำไงครับ datetime picker 1 dot value dot อะไร dot date date อยู่ไหน นี่ date เอาเฉพาะวันเวลาวันที่นี้ เดือนนี้พศนี้พอ นะ ปึ้ง 26กุมภาเดือน2 56ต่อไปก็ 20 แล้วกัน นี่ 20 เดือน2 6 เห็นไหม แล้วก็เอาแค่นี้ไป add ลงฐานข้อมูลพอ จบ สังเกตปุ๊บ นี่ ต่อไปถ้าผมจะเอาเป็นปีเดือนวันทำไง ปีเดือนวัน เพราะว่าตัวฐานข้อมูลมันจะเก็บเป็นปีเดือนวันนะ ไม่ใช่วันเดือนปีอย่างนี้ โอเค วิธีการคือ นะ จุด to string นี่ใส่ไป format มัน p y y slash mm slash dd อ่ะเอา y y 4ตัวก็กัน 4 4 4โอ้ยเกิน ลองดูซิ format มันเป็นอย่างนี้ รัน กดซิปึ้ง ไม่ใช่ y y เกินมั้ง y นี่จะมีแค่3ตัว ถ้าจะไม่ผิด รัน ปึ้ง y ไม่ใช่อีก เอ๊ะมันเท่าไหร่กันแน่วะ ที่2ตัว รัน2ตัว ปึ้ง y y 2ตัว หรือว่า y เล็กกันแน่ เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 y เล็กแน่เลย ปึ้ง ปึ้ง 5 6เห็นไหมปีเดือนวันได้ละ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าผมจะเอาเป็น 2013 ล่ะทำไง เพราะฉะนั้นหลักสูตรก็คือการเอา 256 เนี่ย มาลบด้วย 543 นั่นเองลองดูครับ ลองดูเครื่องคิดเลขก่อนนะ มัน 2556 ใช่ไหม นะ ก็เป็น 2566 ลบด้วย 543 ปึ๊บ ได้ 2013 ถ้าต้องการแปลงเป็นพศให้เอา 543 มาบวกได้ 543 เท่ากับ ถ้าต้องการแปลงเป็นคศให้เอาลบด้วย 543 อย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นสูตรมันคืออย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาแยกมา สร้างตัวแปรมารับก่อน dim อะไร yy as integer นะเป็นตัวเลข integer เท่ากับอะไร datetime picker 1 จุด value จุด to string แปลงซะแบบนี้แปลงเลย แปลงเป็น 1 2 3 4 ลองดู แล้วก็คอมเมนต์ไว้ก่อน ครับmsg box yy yy อย่างนี้ลองงี้ก่อน ได้เท่าไหร่ค่อยว่ากันปัง2 6ได้มาแล้วใช่ไหม ต่อไป ต้องเอามาบวกกัน ก็ บวก1ตรงนี้ก็ได้ บวก5 4 3เพื่อแปลงเป็น ลบสิ ลบ5 4 3เพื่อแปลงเป็นคศ ลองดูซิจริงไหม ปึ๊บ ปึ้ง เห็นไหมเป๊ะ ได้ละ ต่อไปแยกมา นี่ปีใช่ไหม ปีไว้ต่างหากเลย แล้วก็ได้ปีละต่อไปเดือน dim mm as integer เท่ากับก๊อปมาเลยขี้เกียจพิมพ์ปรืด เดือนคืออะไรครับ เดือนคือ m 2ตัว m ใหญ่ อย่างนี้พอนี่ไม่เอาพอ วันคือ d เล็ก2ตัว dim dd as integer เท่ากับว่าง กี่ตัวครับ d 2ตัว ลบทิ้งประโยชน์ แล้วก็บอกว่า msg box ลองดูซิ today วันนี้ เป็นวันเรียกอะไร วันที่ ลองนะ วันที่ เชื่อมด้วยเครื่องหมาย ampersand วันที่อะไร dd เชื่อมด้วย ampersand ต่อไป เดือน เชื่อมด้วย ampersand เดือนอะไรเอ่ย ampersand เดือน mm เคาะ and เคาะ b b แล้วครับ y y อย่างนี้พอปั๊บ msg มั่วละ s msg box ลองสิประมาณนี้ run ปึ้ง วันนี้26เดือน 2 เดือน 2 ปี 2013 เห็นไหมก็จะได้ละแล้วแยกมาละ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ DateTimePicker นะฮะในการแปลงสลับไปมา หรือการตัด อย่างเงี้ย ต่อไปอันนึงของ DateTimePicker สมมติถ้าเราได้อย่างนี้ละ เราไม่ต้องการอย่างนี้สมมตินะ เราสมมติเราได้เป็น เราไม่ toString นะสมมติว่าเราไม่ toString อย่างนี้ เราก็จะได้ปีเดือนวันเดือนปีใช่ไหม วันเดือนปีปุ๊บเราต้องการตัดออกเพื่อที่จะ มาแปลงก็ได้เหมือนกันถ้าไม่เอาแบบนั้นนะ แบบนี้เลย เป็นอย่างนี้ sorry เป็นอย่างนี้เลย ยังไงครับก็คือ dim dsp as string ไว้ก่อน เท่ากับ อะไร datetime picker 1 จุด split จุด value จุด ไม่ใช่ จุด to string จุด split นี่ split ตัดมา โดยใช้ operator ตัวที่เป็น slash อย่างนี้ เดี๋ยวนะ เพราะ ก็ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย split split ยังไงนะ จำไม่ได้ ต้องไปรื้อฟื้นเอง split เป็นการตัด split อะ true ป่ะ Char option string argument dimension split ตัวที่0หรือว่าเป็นตัวที่0อย่างนี้ หรือจะเป็นชา ไม่ได้เอาเป็นว่าเอาที่แรกก็แล้วกันวิธีนี้ผมลืมไปแล้ว เดี๋ยวบอกอีกทีนึง นะ datetimepicker ก็เล่นประมาณนี้ โอเคก็ พอสมควรก็แล้วกันนะ ก็วิดีโอนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับอันไหนที่ทำไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดนะต้องเข้าใจนิดนึง พวกเราก็เหมือนกันนะก็ขยันทำกันโอเคสวัสดีครับ